สวัสดีครับผมเอกวรัญยูอมรปานนะครับกับรายการย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทย วันนี้นะครับท่านผู้ชมจะได้ทราบว่าภายหลังจากที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้เพลี่ยงพล้ำไปแล้วนะครับ พันเอกหลวงพิบูลสงครามได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเรา ภายใต้การนำของนายทหารหนุ่มท่านนี้นะครับเหตุการณ์บ้านเมืองในประเทศไทยเรานั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้ครับไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ภายหลังจากเสร็จสิ้นการปราบปรามการก่อกบฏในสิบ ดูเหมือนสถานการณ์การเมืองจะสงบมาระยะหนึ่ง พระยาพหลพลพยุหเสนานายกรัฐมนตรีสามารถปกครองประเทศได้ครบสี่ปีครบระยะเวลาการบริหารประเทศที่รัฐธรรมนูญกำหนด เหตุนี้ รัฐบาลจึงจัดการเลือกตั้งขึ้นก่อนจะได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวมเก้าสิบเอ็ดคนและสภามีมติให้พระยาพหลรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อ ต่อมาเมื่อวันที่สิบกันยายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดรัฐบาลของพระยาพหลพลพยุหเสนาแพ้มติสภาในบัญญัติข้อแก้ไขข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎรจึงได้ขอลาออกต่อคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แต่คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไม่ยอมรับใบลาออกเกรงบ้านเมืองจะอยู่ในภาวะไร้ผู้นำเป็นเหตุนำมาซึ่งความวุ่นวาย เมื่อคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ปฏิเสธการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพระยาพหลจึงตัดสินใจตามวิถีทางประชาธิปไตยและบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญด้วยการยุบสภาผู้แทนราษฎรและจัดให้มีการเลือกตั้งอีกครั้งเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนในปีเดียวกัน และวันที่สิบหกธันวาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดในการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อสาวเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาก็มีมติเลือกพระยาพหลกลับมารับตำแหน่ง แต่ท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพจึงต้องโหวตกันใหม่ และคนที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็คือพันเอกหลวงพิบูลสงครามซึ่งถือเป็นนายทหารรุ่นใหม่ที่ทรงอำนาจมีผลงานเป็นประจักษ์ในการปราบกบฏบวรเดช ทั้งนี้การรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพันเอกหลวงพิบูลสงครามเกิดขึ้นขณะที่เขากำลังมีความขัดแย้งกับกลุ่มนายทหารเก่าอย่างพันเอกพระยาทรงสุรเดช
ความขัดแย้งของพญาทรงกับจอมพลปเนี่ย ผมเข้าใจว่ามันมีสาเหตุมาตั้งแต่ การก่อตัวของคนจับกันของของคนสองของคนนี้อยู่แล้ว คุณจะลืมว่า พญาทรงเป็นคนที่พวกคณะราษฎรรุ่นหนุ่มไปเชิญมาในภายหลัง ไม่ได้เป็นผู้ก่อการที่มาตั้งแต่แรกที่ประเทศฝรั่งเศส เพราะนั้นพญาทรงเองก็ พูดง่ายว่าเป็นนายทหารรุ่น รุ่นรุ่นอาวุโส ที่เข้ามาร่วมคณะราษฎรในภายหลัง ผมก็จะว่านั่นอาจจะเป็นสาเหตุเบื้องต้น ความขัดแย้งจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าเกี่ยวเนื่องมาจาก รัฐบาลพญามโนปกรณ์นิติธาดา เพราะว่าพญาทรงนั้นเป็นคนที่พวกเราก็สนับสนุนพญารัฐบาลนี้ แต่ผมก็จะว่ากลุ่มคณะราษฎรรุ่นหนุ่มเนี่ยกับพญามโนปกรณ์นิติธาดานั้นมีข้อขัดแย้งกันโดยตรง รวมทั้งอาจจะเป็นข้อขัดแย้งกันเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องแนวนโยบายในการปฏิรูปกองทัพ
ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ในช่วงสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย พญาทรงสุรเดชเนี่ยต้องถือว่าเป็นอยู่อยู่ในฝ่าย hardcore นะครับ พญาทรงสุรเดชเนี่ยเป็นฝ่ายในที่ประชุมช่วงวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาตอนที่รัชกาลที่เจ็ดยัง ยังไม่เสด็จนิวัตนะยังอยู่ที่ สวนไกลกังวลที่หัวหินเนี่ย พญาในที่ประชุมของคณะราษฎรพญาทรงสุรเดชเสนอให้ใช้ระบบสาธารณรัฐนะ คือให้ มันมีประวัติศาสตร์เขียนไว้ไว้หลายแห่งเสนอให้สำเร็จโทษ แต่ว่า ในปรีดีพนมยงค์เนี่ย ให้เสนอว่าให้พระมหากษัตริย์ปกครองใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญแล้วมีการโหวตกันแล้วก็ฝ่ายในปรีดีนี่ชนะ เพราะฉะนั้น รอยร้าวในหมู่คณะราษฎรมีมาตลอด
หลังจากหลวงพิบูลสงครามขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พระยาทรงสุรเดชขณะนั้นดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการโรงเรียนรบจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ถูกคำสั่งให้พ้นจากราชการโดยไม่มีเบี้ยหวัดบำนาญและบีบให้เดินทางออกนอกประเทศทันทีพร้อมด้วยร้อยเอกสำรวจกาญจนสิทธิ์นายทหารคนสนิท จากนั้นในช่วงเช้ามืดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หลวงพิบูลสงครามจึงสั่งให้พันเอกหลวงอดุลยเดชจรัสอธิบดีกรมตำรวจและรัฐมนตรีมหาดไทยกวาดล้างผู้ที่ต้องสงสัยว่าคิดจะทำการยึดอำนาจจากรัฐบาลถูกสังหารสามคนและถูกจับกุมรวมทั้งสิ้นห้าสิบเอ็ดคนในจำนวนผู้ถูกจับกุมนี้รวมทั้งอดีตนายทหารที่ลาออกเนื่องจากไม่เห็นด้วยกับการบริหารประเทศของรัฐบาลพระยาพหลคือร้อยโทณเนนตลาลักษณ์ที่ออกมาเล่นการเมืองและทำหนังสือพิมพ์ชุมชน โดยเป็นกระบอกเสียงในการคัดค้านนโยบายของรัฐบาลซึ่งในเวลานั้นมีผู้ยกย่องว่าเป็นหนังสือพิมพ์อุดมคติที่มุ่งมั่นจะให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง นอกจากนั้นยังมีพลโทพระยาเทพหัสดินอดีตแม่ทัพไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งรวมอยู่ด้วย ในการกวาดล้างจับกุมครั้งนั้นมีผู้ต้องหานับสิบคนที่ถูกตัดสินประหารชีวิตเพียงเพราะพันเอกหลวงพิบูลสงครามเชื่อว่าบุคคลเหล่านี้มีแนวคิดต่อต้านตนและกลุ่มผู้ถูกประหารชีวิตประกอบด้วย หนึ่ง ร้อยโทนเนนตลาลักษณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและนักหนังสือพิมพ์ สอง พลโทพระยาเทพหัสดินอดีตแม่ทัพไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สาม นายดาบผุดพันธ์เทพหัสดินณอยุธยาบุตรพลโทพระยาเทพหัสดิน สี่ ร้อยโทเผ่าพงเทพหัสดินณอยุธยาบุตรพลโทพระยาเทพหัสดิน ห้า พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมขุนชัยนาทนเรนทร หก พันเอกหลวงชำนาญยุทธศิลป์อดีตรัฐมนตรี เจ็ด พันตรีหลวงวัยวิทยาสรนายทหารประจำการกองทัพบก แปด พันเอกพระสิทธิ์เรืองเดชพลอดีตรัฐมนตรี นักโทษการเมืองทั้งหมดถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำบางขวางโดยนักโทษประหารชีวิตถูกทยอยนำตัวออกมาประหารด้วยการยิงเป้าวันละสี่คนจนครบจำนวนสิบแปดคนซึ่งเป็นที่มาของชื่อกบฏสิบแปดศพ และมาจนถึงทุกวันนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าผู้ถูกลงโทษทั้งหมดมีผู้ใดกระทำผิดจริงหรือไม่เพราะถูกตัดสินโดยศาลพิเศษที่บรรดาผู้พิพากษาคือผู้ที่รัฐบาลแต่งตั้งและไม่มีทนายจำเลยตามหลักยุติธรรม
ผมเข้าใจว่านะคือพญาทรงสุรเดชกับพวกนายทหารรุ่นอาวุโสเหล่านี้เนี่ยก็มี ก็เรียกมีความสัมพันธ์กันอยู่ การก่อตัวคือ เกาะกันอยู่ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างทั้งในเชิงของรุ่นในเชิงของพรรคพวกอะไรต่างๆนะ และในข้อที่สำคัญคือผมเข้าใจว่าฝั่งนายทหารรุ่นหนุ่มเนี่ยคือพญา ท่านโทษคือหลวงพิบูลสงครามนะ พอก้าวขึ้นมาบทบาท ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เป็นต้นมาเนี่ย คนรุ่นหนุ่มเหล่านี้เนี่ยอยู่ด้วยความ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองด้วยความหวาดระแวงคนอื่น เพราะว่ารัฐบาลนั้นมีความงอนแง่นไม่มีเสถียรภาพด้วยเหตุหลายสาเหตุ ความไม่มีเสถียรภาพส่วนหนึ่งเกิดมาจาก คุณต้องเข้าใจว่าเกิดจากเหตุการณ์กบฏบวรเดชเกิดจากการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดสละราชสมบัติอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่รัฐบาลช็อกนะครับ รวมทั้งเรื่องการเคลื่อนไหวของกลุ่มพญาทรง พญาเทพหัสดินและอื่นๆด้วย เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เกิดอาการคล้ายๆกับว่าหวาดระแวง หวาดระแวงว่า หนึ่งตัวเองจะถูกลอบสังหาร หวาดระแวงว่าระบอบเก่าจะหวนคืนกลับมา หวาดระแวงว่า นะครับพวกนายทหารอาวุโสทั้งหลายเนี่ยจะไปจับไม้จับมือแล้วก็มา คิดก่อการ ยึดอำนาจตัวเองอะไรเงี้ยผมก็จะว่ามันมันมีความต่อสู้กัน ที่อยู่ในเบื้องหลังของความขัดแย้งอยู่หลายอย่าง
สำหรับพระยาทรงสุรเดชนั้นหลังจากถูกบีบให้เดินออกนอกประเทศก็ไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่กัมพูชาอย่างลำบากแร้นแค้นอาศัยห้องเช่าราคาถูกก่อนจะได้พักในตำหนักร้างของอดีตเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสที่พระยาทรงสุรเดชเคยช่วยชีวิตให้พ้นคมหอกคมดาบของญี่ปุ่นระหว่างการยึดครองในสงครามมหาเอเชียบุรพา ชีวิตพระยาทรงสุรเดชที่กัมพูชาไม่มีทรัพย์สินเงินทองเหลือติดตัวอยู่เลยต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการทอดแหหาปลาเลี้ยงตัวและทำขนมกล้วยขายในตลาดสด ซึ่งต้องโม่แป้งด้วยตนเองจากนั้นต้องปั่นจักรยานถีบไปมาเพื่อขายขนม ช่วงสงครามไทยตกอยู่ภายใต้การยึดครองของญี่ปุ่นนายพันเอกพระยาทรงไม่ล่วงรู้เลยว่าคนไทยทั่วโลกมีขบวนการใต้ดินเสรีไทยต่อต้านญี่ปุ่นเพราะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกแต่ก็อุตสาหะดิ้นรนที่จะต่อต้านญี่ปุ่นเพียงลำพังโดยคิดจะเดินข้ามประเทศไปแสวงหาความร่วมมือจากอเมริกาที่ตั้งฐานในฝรั่งเศส แต่ก็ต้องระงับไว้เพราะมืดแปดด้านอยู่คนเดียว หลังสงครามโลกครั้งที่สองจบลงปรากฏว่าพันเอกหลวงพิบูลต้องพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและถูกดำเนินคดีในข้อหาอาชญากรสงครามเพราะเลือกยืนข้างญี่ปุ่น ในห้วงเวลานั้นพันเอกพระยาทรงสุรเดชได้เตรียมตัวกลับสู่ประเทศไทยแต่สุดท้ายกลับไม่มีโอกาสนั้นเลยเพราะมีนายทหารไทยคนหนึ่งลอบวางยาพิษจนถึงแก่อนิจกรรมลงในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ตำหนักร้างในกรุงพนมเปญ หนึ่งในสี่ทหารเสือผู้เปลี่ยนแปลงการปกครองครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยจบชีวิตอย่างอนาถานัก
ท่านผู้ชมครับณเรือนจำบางขวางแห่งนี้นะครับที่รัฐบาลของพันเอกหลวงพิบูลสงครามได้ประหารเหล่าบุคคลสำคัญซึ่งล้วนสร้างคุณงามความดีให้กับบ้านเมืองของเรานะครับสำหรับการเสียชีวิตอย่างอนาถานะครับของพันเอกพระยาทรงสุรเดชนั้น ฝ่ายอนุรักษ์นิยมบอกว่าเหมาะสมแล้วเพราะบุคคลท่านนี้ทำการล้มล้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ขณะที่ฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตยนะครับนับเอาว่าพระยาทรงสุรเดชนั้นเป็นบุคคลสำคัญของชาติเพราะหากไม่มีท่านก็ไม่แน่นักว่าการปฏิวัติเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จะสำเร็จราบรื่นหรือไม่ ทั้งนี้นะครับฝ่ายประชาธิปไตยและฝ่ายสนับสนุนคณะราษฎรได้พากันถือว่าเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมอันเป็นวันเกิดของนายพันเอกนักปฏิวัติผู้อาภัพนี้นะครับ เป็นวันพระยาทรงสุรเดชนั่นเอง สำหรับวันนี้ผมเอกวรัญญูมรปานและทีมงานย้อนรอยประวัติศาสตร์รัฐประหารไทยต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ